เนี่ยค่ะ นี่เป็นเอ่อ Sourgrass สีเหลืองนะคะเนาะ ดอกมีสีเหลืองนะคะ ตอนนี้ดอกของเขายังบ่ออกนะคะ นี่ Sourgrass หรือว่าหญ้าเปรี้ยว หญ้าส้มนะคะเนาะ เพราะว่าเป็นหยังเขาคือเอิ้นหญ้าเปรี้ยว คนไทยของเราเอิ้นว่าหญ้าเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าชื่อเอ่อ ภาษาอังกฤษที่เราสามารถไปค้นข้อมูลได้อีกก็ ถ้าทุกคนสนใจก็ไปค้นได้นะคะเนาะ Sourgrass เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอ้อยลง อ่า ชื่อให้ข้างล่างนี้นะคะ นี่เป็น อันนี้เป็นดอกของเขาสีเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกของเขาสีเหลือง เขาจะเกิดนำ เอ่อ สนามหญ้า เกิดนำสวน เกิดทั่วไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะต้นของเขาก็จะ เป็นจั่งซี้เนาะ ลักษณะต้น มีลำต้นแล้วก็มีขนเล็กน้อยนะคะ นี่ มีลำต้นแล้วก็มีขนเล็กน้อย ส่วนหน่วยของเขา หน่วยของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เอาไปนำเป็นยาสกัดเป็นยาก็ได้นะคะ ทั้งต้น ทั้งใบ ทั้งดอกนะคะ อันนี้คือหน่วยเมล็ดของเขานะคะ นี่ คือเมล็ดของเขานะคะ นี่ลักษณะดอกของเขา ลักษณะยอดของเขาก็จะเป็นเหมือนผักแวนบ้านเฮานะคะเนาะ เห็นปะคะ เหมือนผักแวน ส่วนใบก็จะเป็น ส่วนใบก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นแฉก เป็นแฉก เป็นรูปหัวใจ เนี่ยค่ะ สามแฉก ลักษณะ แล้วก็มีขนเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ให้สังเกตนะคะเนาะ ถ้าคนสนใจผักชนิดนี้เนาะค่ะเนาะ หรืออยากลองนะคะ อยากลองรับประทาน กินได้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ดอกเขาจะเป็นสีเหลืองเนาะค่ะเนาะ ดอกจะเป็นสีเหลือง มีประโยชน์นะคะ ช่วยให้ท้องผูกก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่ากินหลายนะคะ ผักป่าทุกชนิดนะคะ อ้อยจะขอบอกก็ กินทุก ครั้งหรือ รับประทานทุกครั้งก็ศึกษาก่อนแล้วก็รับประทานเนาะค่ะเนาะ รับประทานพอประมาณนะคะ ช่วยเจ็บคอได้นำนะคะเนาะ นี่ เดี๋ยวอ้อยจะพาทุกคนไปเบิ่ง ดอกของเขานะคะเนาะ เขาจะเกิดนำสนามหญ้า เดี๋ยวอ้อยจะพาไปเบิ่งกันนะคะเนาะ
นี่นะคะ
นี่ ดอกของเขาจะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เขายังเอ่อทันได้บานเต็มที่เนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันได้บานเต็มที่เลย ถ้าเขาแบบงามหรืออิหยังกว่านี้เขาก็อาจจะงามนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวอ้อยสิพาทุกคนไปเบิ่งเอ่อ สีม่วงนะคะ ไปเบิ่งสีม่วง ไปเบิ่งมีสองแบบนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ อันนี้ก็ผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่รับประทานได้คือกันนะคะ กระถินป่านะคะ อันนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งสีม่วงกัน นี่ก็เป็นเอ่อ หญ้าเปรี้ยวหรือว่า Sourgrass นะคะ ชื่อของเขา แต่ว่าอันนี้เป็นดอกสีม่วงนะคะ ดอกของเขา ลักษณะดอกเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะดอกนะคะเนาะ ส่วนดอกล่ะ เขาจะเป็นคล้ายๆเหมือนผักแว่นนะคะ ผักตัวนี้ ส่วนใบ ส่วนใบก็เหมือนกับ ดอกสีเหลืองนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นรูปหัวใจนะคะเนาะ หนึ่งใบจะมีอยู่สาม สามแฉกนะ นี่เป็นผัก Sourgrass นะคะ หรือผัก เปรี้ยวนะคะ ผักเปรี้ยวผักส้มนะจ๊ะ เขาเอิ้นนะคะ ส่วนใบก็จะมีขนเล็กน้อย เห็นบ่คะ ขนเล็กน้อย มีขนเล็กน้อยนะคะ นี่ Sourgrass นะคะ มีวิตามินซีสูง แล้วก็ช่วยในหลายๆเรื่องนะคะเนาะ ในการท้องผูกก็ช่วยได้นะคะเนาะ เนี่ยค่ะ หรือเอาไปขยี้ขยี้แล้วก็ สามารถเอ่อ ฆ่าตาปลาได้เนาะค่ะเนาะ ประโยชน์ของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะ ส่วนลำต้นของเขาก็จะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ หัวของเขาจะเป็นแบบ เอ่อ หัวดำๆนะคะ จะเป็นหัว ถึงเวลานะคะ เขาก็จะ เขาก็จะตาย ก็จะเหลือหัวนะคะเนาะ พอปีต่อมาเขาก็จะเกิดมาอีกนะคะเนาะ อันนี้เป็นลักษณะของสีม่วงนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของ เอ่อ Sourgrass สีม่วงนะคะ Sourgrass สีม่วง เนี่ยค่ะ ดอกของเขา กินได้ทั้งต้นและดอกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นผักกาดอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่รับประทานได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ส่วนรสชาติ เปรี้ยวค่ะ รสชาติเปรี้ยวเนาะ กินได้นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขานะคะ กินกับสลัดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นฝรั่งเขาก็จะเอาไปกินกับสลัดเนาะค่ะเนาะ กินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้นะคะ หรือเอาไปใส่ต้มใส่แกงแทน เอ่อ เอ่อ ต้มยำแทนใบบักขามก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามีรสชาติเปรี้ยวนะคะเนาะ นะคะทุกคน มาชิมรสชาติ ส้ม ส้มคือใบบักขาม ส้มปิดนะคะ ใส่แทน เอ่อ ต้ม ต้มยำไก่ ต้มยำกุ้งนะคะ ต้มยำที่แบบว่าต้องใส่รสเปรี้ยวอะค่ะ นี่ซอยได้นะคะ อืม เขามีรสเปรี้ยวอีหลีจ้ะ อืม แต่ว่าเปรี้ยวแซ่บจ้ะ โอ้ยชอบเปรี้ยว ก็ โอเคนะคะ ส้มอีหลีค่ะส้ม ไม่รสชาติส้ม ก็อ้อยขอจบคลิปแค่นี้นะคะก็อย่าลืมนะคะก่อนจะไปกดติดตามข้างล่างนี้ให้อ้อยนำพร้อมกดกระดิ่งให้อ้อยนำนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะกินผักป่าทุกครั้ง จะต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกนะคะ ก่อนอ้อยจะเก็บมากินอ้อยก็ศึกษามาก่อนแล้วนะคะเนาะ อ้อยก็จะแนะนำให้ทุกคนศึกษาเพิ่มเติมอีกก่อนที่จะเก็บผักป่ากินนะคะ แล้วก็กินพอมีประมาณด้วยนะคะ พอประมาณนะคะเนาะ เดี๋ยว อ้อยไปละค่ะ